ดับขุนโจรห้านัด ผู้น้อง สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน อีกเรื่องหนึ่งครับจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว ดับขุนโจรห้านัดผู้น้อง ขุนโจรห้านัดหนีรอดไปทางไหน และหลบรอดไปแห่งใด ย่อมเป็นเรื่องปวดเสียนของตำรวจฝ่ายปราบปรามในยุคของพลตำรวจตรีเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจนั้น มีความหวังมีคำขวัญว่า ภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ ถึงกับมีการจัดตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมาเช่นตำรวจพลร่มตำรวจรถถังและยานเกราะ ตำรวจกองปราบตำรวจม้าตำรวจสุนัข โรงพยาบาลตำรวจ ตำรวจสื่อสารและอื่นๆอีกมากมาย จึงได้ส่งกองทัพตำรวจย่อยๆออกติดตามตะลุยสองเสือจำเรียงและเสือสิริสองพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บ่ายวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกา นางคล้ายพุ่มฤทธิ์ เมียของเสือจำเรียงผู้เป็นพี่สะใภ้ พายเรือมาส่งข่าวให้เสือสิริที่คลองบางอ้ายตำบลหนองแขมอำเภอภาษีเจริญจังหวัดธนบุรีเพื่อมาแจ้งให้รู้ตัวว่า ขอให้ระวังตัวขณะนี้กองกำลังตำรวจของสถานีตำรวจนครบาลหลักสอง ภายใต้การนำของร้อยตำรวจตรีชเวงศรีทอง กับกำลังอีกหกนายติดตามมาอย่างกระชั้นชิดแล้ว หลังจากที่ทราบข่าวเสือสิริจำเป็นต้องหลบหนีมาอยู่ที่ปลายสวนบางคลี่สงวนพันธ์ผู้เป็นภรรยาซึ่งห่างออกไปอีกสองกิโลเมตร เตรียมตัดทุ่งมาสู่ตำบลบางบอน บังเอิญพบกับกำลังของร้อยตำรวจโทเทียวปัทมสิงห์แห่งสถานีบางขุนเทียนพร้อมกับกำลังตำรวจอีกสิบนายที่เข้าค้นบ้านในดำหรือเฉยในคลองสี่บาทเขตบางขุนเทียนแล้วแยกย้ายกัน โดยให้จ่าในสิบตำรวจเชื่อมเพชรนินเป็นหัวหน้า กับสิบตำรวจโทสวัยและจ่าในสิบตำรวจเชื่อมแยกย้ายกันค้นตลบมาทางหลักสองคลองบางอ้าย ฝ่ายเสือสิริวิ่งหนีร้อยตำรวจตรีชเวงตั้งใจจะตัดออกทุ่งก็บังเอิญมาพบกับพวกของจ่าในสิบตำรวจเชื่อมจึงเกิดปะทะกันขึ้นอีก เสียงปืนต่อสู้กันดังสนั่นลั่นทุ่งได้ยินไปถึงหูร้อยตำรวจตรีชเวงผู้หมวดสถานีหลักสองที่อยู่ไม่ห่างไกลกันมากนักรีบนำกำลังเข้ามาสมทบ ขณะที่ไปถึงเห็นเสือสิริยึดกองฟางปักหลักสู้ปากก็ตะโกนท้าว่ายิงมาเลยเว้ย การต่อสู้ดำเนินอยู่ราวสามนาทีเท่านั้นในที่สุดจ่าในสิบตำรวจเชื่อมเพชรนินได้ลั่นกระสุนออกจากปืนบาเรตต้าหนึ่งชุดไปยังร่างของเสือสิริ ส่งผลให้ขุนโจรห้านัดผู้น้องสะดุ้งขึ้นสุดตัว แล้วล้มฟุบลงกับพื้นเงียบหายไป พอตำรวจเข้าไปเคลียร์พื้นที่ ก็พบศพของเสือสิรินอนคว่ำหน้าตายอยู่ในชุดเสื้อกางเกงสีดำในมือยังถือปืนค้อนที่ขึ้นลำไว้แล้วและยังเหลือกระสุนปืนอีกกว่ายี่สิบนัด ตามร่างกายถูกกระสุนปืนหลายแห่งมีบาดแผลฉกรรจ์เช่นหน้าท้องด้านซ้ายสองแห่งกลางอกหนึ่งแห่ง ในช่วงที่ตำรวจกำลังยิงต่อสู้กับเสือสิริอยู่นั้น ทางสถานีตำรวจหลักสองเกรงว่ากำลังตำรวจจะมีน้อยจึงรีบแจ้งไปยังกองปราบสามร้อยยอดเพื่อขอกำลังมาสมทบด่วน ในเวลา สิบหกนาฬิกาเศษ พันตำรวจตรีทิพย์รื่นเริงรองผู้กำกับการสั่งให้ร้อยตำรวจเอกอิทธิพลเครือใหญ่ ร้อยตำรวจเอกวุฒิเวชรัชตะพิมล คุมกำลังตำรวจอีกยี่สิบนายพร้อมด้วยปืนกลมือยิงเร็วคาบายและไฟฉายรุดไปสมทบขณะที่หน่วยกล้าตายคอมมานโดชุดนี้ไปถึงก็พอดีกับนายตำรวจหลายนายอาทิพันตำรวจเอกโพธอัมภัยวิทย์ ผู้บังคับการชลบุรีพันตำรวจเอกเจริญบุญยประภูติรองผู้กำกับการ รวมทั้งพลตำรวจตรีขุนพิชัยมนตรี ผู้กำกับการนครบาลกำลังรอคอยแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจรุดมาชันสูตรพลิกศพเสือร้ายทันทีที่หน่วยกล้าตายคอมมานโดเข้ามารายงานตัว พลตำรวจตรีขุนพิชัยมนตรีได้ถามว่าใครสั่งให้ตำรวจกองปราบเคลื่อนกำลังมาเพราะผมไม่ได้สั่ง ตำรวจท้องที่เพียงพออยู่แล้ว ความร้ายกาจของเสือสิรินั้นบุคคลที่อยู่ในวงการโล่เงินต่างพากันได้ยินชื่อเสียงเป็นอย่างดี แม้แต่จอมอัศวินเผ่าศรียานนท์ อธิบดียุคนั้นยังได้รุดไปร่วมการชันสูตรพลิกศพและดูหน้าเสือร้ายด้วยตนเอง ส่วนทางกำลังหน่วยกล้าตายคอมมานโดจากกองปราบสามร้อยยอดและเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ที่รุดมาตรึงอยู่ก่อนหน้านั้นภายใต้การนำของร้อยตำรวจเอกโกวิทโกมารสถิตร้อยตำรวจตรียุทธนาจากราวรวุฒิและร้อยตำรวจตรีเอิบวรวาทินพร้อมด้วยอาวุธที่ทันสมัยเช่นปืนกลสังหารปืนคาไบทอมสัน ปืนยิงระเบิดแก๊สน้ำตา ลูกระเบิดมือและวิทยุสนาม ติดต่ออย่างมีประสิทธิภาพ ได้ยกกำลังไปตรึงอยู่ที่บริเวณป่าวีระวัดสิงห์ บริเวณทางรถไฟและคลองบางขุนเทียนเพื่อสกัดกั้นเส้นทางของขุนโจรห้านัดผู้พี่ที่รอดแนวตำรวจออกมาจากบ้านป่าแสมใหญ่อันหนาทึบของทุ่งบางว้ามุ่งหน้าตรงมาทางนี้ด้วยสภาพที่บอบช้ำและเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเศษ ร้อยตำรวจเอกโกวิทโกมารสถิตร้อยตำรวจตรีเอิบวรวาทินแห่งกองปราบสามร้อยยอดและร้อยตำรวจโทขอจิตธรรม แห่งสถานีบางขุนเทียน ได้ร่วมปรึกษากันถึงปัญหาสุนัขตำรวจเข้าบุกค้นหาร่องรอยของขุนโจรห้านัดที่หลบซ่อนอยู่แต่เพียงถกเถียงกันถึงเรื่องสุนัขตำรวจต้องบุกโคลนสภาพพื้นที่ไปไม่ไหวจึงได้ถอนกำลังมารวมตัวกันที่สถานีบางขุนเทียนเพื่อพักผ่อนเอาแรงไว้ เพื่อบุกในตอนเช้ามืดวันรุ่งขึ้น มีคำกล่าวกันว่า กลางวันเป็นเวลาของตำรวจ กลางคืนเป็นเวลาของโจร คงจะเป็นความจริงเพราะกลางดึกคืนนั้นพอเจ้าหน้าที่ตำรวจถอนกำลังกลับหมด เสือจำเรียงก็ได้เล็ดลอดสายตาตำรวจออกจากป่า มุ่งตรงไปยังวัดสิงห์อำเภอบางขุนเทียนได้สำเร็จ เช้าวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ศึกษาถึงแผนการล่าเสือจำเรียง ผลการลงมติปรากฏว่าให้ผู้กองโกวิทและหมวดยุทธนา ถอนกำลังกลับไปหมด คงเหลือไว้แต่สายของร้อยตำรวจตรีเอิบกับตำรวจเพียงสิบนาย ที่ได้ยกออกไปทางชายทุ่งบางว่า คลองหัวกระบือตำบลท่าข้ามอำเภอบางขุนเทียนนนทบุรี ข่าวเสือจำเรียงหลุดลอดเงื้อมมือตำรวจได้สร้างความผิดหวังให้แก่พลตำรวจโทเผ่าศรียานนท์เป็นอันมาก เพราะเคยพูดไว้อย่างภาคภูมิใจไว้ก่อนหน้านี้ว่าอย่างไรเสียตำรวจคงเผด็จศึกเสือจำเรียงได้สำเร็จก่อนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเพื่อทำเป็นของขวัญปีใหม่ เวลาเจ็ดนาฬิกาเสือจำเรียงได้พาหน้าที่อ่อนเพลียเดินลัดเลาะผ่านหมู่บ้านรวมมิตรที่ติดกับวัดสิงห์ซึ่งเป็นเส้นทางสู่บางขุนเทียนซึ่งกว่ากำลังตำรวจหน่วยลาดตระเวนจะทราบเรื่องจากปากคำของชาวบ้านก็ปรากฏว่าเสือจำเรียงได้ล่องหนไปก่อนหน้านี้ราวสี่ชั่วโมงแล้ว สิบแปดนาฬิกาในวันเดียวกัน เสือจำเรียงย้อนกลับมาสู่แสมดำอีกครั้ง เพราะไม่สามารถตีฝ่าวงล้อมออกไปได้ จึงได้ซุกซ่อนตัวอยู่ในป่าห่างจากตำบลวัดสิงห์ราวหนึ่งกิโลเมตรจนกระทั่งห้าทุ่มของคืนนั้นกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีบางขุนเทียนสถานีท่าข้าม และตำรวจกองปราบสามร้อยยอดมีทั้งหมดประมาณห้าสิบนายตรึงกำลังอยู่อย่างลำบากแสนเข็ญเพราะทางทิศตะวันออกติดคลองมหาชัยทิศเหนือติดต่อกับป่าตะคุ่มสวนส่วนทางทิศใต้กับทิศตะวันตกติดต่อกับบางบอน ซึ่งเวลานั้นยังเป็นป่าหนาทึบมีบริเวณกว้างกว่าห้าสิบไร่ คิดเฉลี่ยแล้วต้องสำรวจกันคนละหนึ่งไร่ ถ้าหากประจันหน้ากับเสือจำเรียงเข้าต้องต่อสู้กันแบบตัวต่อตัว วันขึ้นปีใหม่ของปี สองพันห้าร้อย นายพยอมที่อาศัยอยู่หน้าวัดสิงห์ตำบลสิงห์ดำอ้างว่าเสือจำเรียงมีอาการอ่อนเพลียถึงขนาดต้องใช้ไม้ยันในเวลาเดิน บางครั้งต้องคลานหนีเข้าป่าอย่างทุลักทุเล และได้มาขอเช่าเรือให้ไปส่งที่ทางออกสู่ถนนเพชรเกษม แต่ตนอ้างว่าเรือรั่ว เสือจำเรียงจึงได้เดินเข้าป่าตะคุ่มหายลับไป สิบสามนาฬิกา ผลบุญมีนิ่มเงิน ยามป้อมวัดสิงห์เห็นชายไทยคนหนึ่งท่าทางมีพิรุธ จึงได้จับส่งให้ร้อยตำรวจโทเที่ยวปัทมสิงห์ผลจากการสอบสวนได้ความว่าเขาชื่อในเหลือแก้วอรุณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกนายดีผู้ใหญ่บ้านหลักสองญาติของเสือจำเรียงใช้ให้ไปบอกนายจิ๋วสือเฉยน้าชายของเสือจำเรียงที่บ้านชายป่าตะคุ่มด้านเหนือ พอตำรวจทราบข่าวก็ไม่รอช้ารีบไปรวบตัวในจิ๋วผู้เป็นน้าชายเสือเรียงมาสอบสวน ได้ความว่าเมื่อเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย เสือจำเรียงได้มาขอข้าวขอน้ำที่บ้าน พออิ่มแล้วก็หลบหนีต่อไป ดังนั้นพันตำรวจเอกโพธิ์อำไพวิทย์ ผู้บังคับการธนบุรีและพันตำรวจโทเจริญบุญยประภูติ รองผู้กำกับการได้ระดมกำลังตำรวจประมาณห้าสิบนายโดยแยกออกเป็นสองสายบุกตะลุยเข้าสู่ป่าตะคุ่มใช้วิธียิงเบิกป่าเข้าไปหาเสือร้าย เสียงปืนกลคาไบและบาเรต้าดังสนั่นหวั่นไหวจนชาวบ้านข้างเคียงตื่นตระหนกเข้าบ้านกันจ้าละวัน เวลาผ่านไปราวสี่โมงตำรวจทั้งสองฝ่ายได้มาบรรจบกันโดยไม่ได้พบแม้แต่เงาของขุนโจรห้านัด วันที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อย เวลา สิบห้านาฬิกา ร้อยตำรวจโทเทียวปัทมสิงห์และร้อยตำรวจโทพินิจโชติวงศ์ร้อยตำรวจตรีมนูนพฤทธิ์ร้อยตำรวจตรีสมจิตวังน้อยร้อยตำรวจตรีวิทยาสุทธิการนฤนัยร้อยตำรวจตรีสัมพันธ์รัตตสมัยกับในสิบพลตำรวจราวยี่สิบห้านายพร้อมอาวุธ การปราบปรามที่ทันสมัยเช่นคาไบบาเรตต้าแก๊สน้ำตาครบมือเปิดฉากยิงเบิกป่าเป็นครั้งที่สามวุดวิดที่จะปะทะกัน ตำรวจสืบทราบแน่ชัดว่าเสือจำเรียงกำลังซ่อนตัวอยู่ในป่าตะคุ่มทางทิศเหนือด้านหลังกระต๊อบของในนวลพลับพลา ขณะที่กองกำลังผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ยิงเบิกป่าอยู่เสือจำเรียงได้ถือโอกาสหลบซ่อนตัวอยู่กลางป่า ตะคุ่ม ที่ถูกเจ้าของปล่อยให้ร้างไว้นานจนกระทั่งเวลา ยี่สิบนาฬิกา ขุนโจรห้านัดได้ว่ายน้ำข้ามคลองมหาชัยตรงข้ามป่าตะคุ่มไปปรากฏตัวที่วัดเลา จนเด็กวัดเห็นและจำได้เพราะท่าทางมีพิรุธ อีกทั้งยังพกปืนบาเรตต้ากับปืนลูกซองเดินออกไปทางหลังวัดข้ามคันสวนมุ่งหน้าไปทางหัวกระบือ รังเก่าที่เคยปะทะกับตำรวจและสังหารตำรวจดับสิ้นไปหลายคน การเวลาผ่านพ้นไปสิบวันยังไม่มีท่าทีว่าเสือจำเรียงจะยอมให้จับ ทั้งๆที่เหลืออยู่คนเดียวและอยู่ในสภาพบาดเจ็บจนเกือบจะสิ้นเรี่ยวแรง ยี่สิบนาฬิกาสายของตำรวจได้เข้ามารายงานว่าร้อยตำรวจเอกพวงมณีจันทร์สารวัตรสถานีหลักสองว่า ตอนห้าโมงเย็นได้พบเห็นเสือจำเรียงนอนอยู่กลางสวนบ้านนางด่วน กำลังฟังนางระเบียบกล่ำกลอนน้าชายอ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องราวความเคลื่อนไหวของตนเพราะตัวเสือจำเรียงอ่านหนังสือไม่ออกแต่ทันทีที่ทราบข่าวผู้กองพวงได้นำกำลังทัพโดยกระจายออกล้อมรอบๆบ้านนางระเบียบซึ่งเป็นบ้านแบบโรงนาตั้งอยู่กลางสวนข้าวโพดและสวนแตงกวาริมคลองบางเชือกหนัง ด้านหลังเป็นทุ่งนาติดต่อกับตำบลศาลายา อำเภอบางกอกน้อยจังหวัดธนบุรีกำลังทั้งหมดได้ขึ้นโอบจากริมคลองแบบปีกาโดยตีโอบไปหาทุ่งมีระยะห่างจากบ้านราวร้อยเมตร ขณะเดียวกันได้รายงานด่วนไปยังพันตำรวจเอกโพธผู้บังคับการชลบุรีเพื่อขอกำลังตำรวจสายอื่นมาสมทบ ขุนโจรห้านัดจะรอดจากการล้อมจับของเจ้าหน้าที่ครั้งนี้ได้หรือไม่ โปรดติดตามในตอนต่อไป สำหรับตอนนี้ขอมอบ พระคาถาเมตตามหาเสน่ห์ของหลวงปู่สุข อักโขหะมัสสมิโลกัสสะอิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมะนุปัตโตอิติปิโส จะเตนะโมอะระหังลาโภพุทโธลาพัง นะชาลีตินะมะพะทะสัพเพชนาพะหูชนาราชาปุริโสอิทธิโยมาพังเอหิจิตตังปิยังมะมะเอหิมาเรโสมามะอาคัตฉายะอาคัตฉาหิ คาถาเมตตามหาเสน่ห์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า โชคดีมีความสุขทุกท่านและพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ